น้องเดีย กินขนมบ่ หยำกรอบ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  แซ่บบ่ แซ่บไหม
แซ่บ
<laughs> แซ่บหลาย แซ่บเพิ่นว่า อีสานของแท้ สาวศรีสะเกษ
แซ่บ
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 แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บ แซ่บอีหลี เออ เคี้ยว เคี้ยวด้วย ยำ ยำก่อน เคี้ยว เคี้ยว เดี๋ยวเขายัดเข้าไปเยอะ เคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียด <laughs> แซ่บนะ แซ่บ แซ่บ อ่ะ เยอะแยะ เนี่ย เอาที่อย่าจับไปเยอะ เคี้ยวด้วย กัดด้วย เออ <laughs> อ่ะ สองไม้สองมือเลยบัดนี้ สาวศรีสะเกษ เออ กัดลูก เออ กัด กัด เออ เออ เคี้ยว เคี้ยวยำ ยำ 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 แซ่บหลาย แซ่บหลาย อ่ะ เอายัดมา เออ เย็บ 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 แซ่บ แซ่บ ยำมันละเอียดลูก เออ เคี้ยว เออ <laughs> มุม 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 เออ อ่ะ ชิ้น ชิ้นนะ แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ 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 แซ่บ
พ่อ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
พ่อ
พ่อไปตลาดยังบ่ทันมา
ไม่ได้
จำ แนม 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 แซ่บ แซ่บ แซ่บ
พ่อ
พ่อไปตลาด
ไปแล้ว
ตลาดยังไม่มา
ได้
ยังไม่มา
ไป
เออ ไปตลาดบ่ทันมา
มา มา จ้า
พ่อบ่ทันมา
พ่อ
พ่อทันมา
พ่อ
พ่อทันมา
พ่อ
พ่อทันมา
พ่อ
ป้อป้ออันเดะ ป้อป้อยังบ่ทันมา
เอา
ปะปอทัน
แม่
แม่
ป้า โป
ปะปอทันมา
อะไร
มา พ่อมาทำไง มา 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 พ่อมา มา มา เพิ่นว่า